สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารัก นี่ครับ เขาก็มาส่ง หลังคาให้แล้วครับ เอฟ ซี ที่เขาไปสั่งนะครับ อืม ส่งซิ่งให้แล้วครับ เอฟ ซี
โอ้เดี๋ยวร้อน
โอ้ยหมูเจ้าบ่ฮ้อนบ่เนาะ พวกพี่ๆเขากำลังเอา หลังคาติดซิ่งให้ลงลงให้อยู่ครับ เอฟ ซี
ที่เนาะก็เข้าไปพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ก็ไม่รู้จะเข้าไปทำไมเนาะ ก็
เข้าไปมันก็ร้อนไม่มีที่อยู่
เข้าไปก็ร้อนไม่มีที่อยู่นะครับก็เลย
ตัดสินใจมานั่งอยู่ที่
มาอยู่ตรงนี้นะครับ
ศาลา
ใจมานั่งอยู่ที่ศาลา
ใช่
ต้นใต้ต้นมะขามนะครับพี่น้องก็รอมา
ใช่ อากาศเย็นกว่า
ของมาส่งเนาะ รอรับของนะครับ
พวกพี่ๆเขากำลังเอา
ของมันก็
เก็บเอาของลงอยู่
มันก็ไม่มีใครมาเช็คของ
ใช่ ขอดูไปดูตรงโน้นมุมโน้นก่อนนะครับพี่
วางไว้ตรงนี้กันเลยพี่เออวางตรงนี้เลยครับ
วางเลยครับ วางตรงนี้แหละครับ
ความยาว หกเมตรยี่สิบนะครับผม
หกเมตร ยี่สิบ ขอนั่งก่อนครับเอซี
เพราะว่า เหล็กเส้นหนึ่งมันยาวหกเมตรเนาะ
ร้อน
ก็คือ
ใช่
ห้าสิบสามสิบนะครับ ห้าสิบสามสิบพอดี
พี่เขาก็ไม่
สวยงาม
พี่เขาคงจะร้อนเหมือนพวกเราเลยนะครับ เอฟ ซี อากาศร้อนมากเลย เร็วครับ พวกพี่เขามาส่งเร็ว ไปสั่งไม่ถึงชั่วโมงมั้ง ก็มาส่งแล้ว
เด็กว่า เอฟ ซี จับเด็กไม่ได้เลยตอนนี้นะฮะ
โอ้ถ้าตัดเหล็กวันนี้ตอนนี้
ด้วย
ได้เป่ามือแน่นอนครับ เอฟ ซี มันร้อน เหล็กก็ร้อน คนก็ร้อน
ใจครับพี่น้อง ส่วนหน้าต่าง ประตู
ไม้ฝาเชล่า
ก็มีรถด้านในเนาะ
เราจะไม้ฝาเชล่าลงแล้วครับ
ว่า ปกติเราเราออกมาไม่ได้นะครับ
ลงแล้ว
ก็แค่นี้นะครับ เอฟ ซี ถ้าเรามุงหลังคาเสร็จปุ๊บ แค่นี้มันมันไม่ยากครับ เอฟ ซี
ใช่
แค่เดียว
มุงไม่นานหรือไม่ถึง
ทีนี้ก็เทพื้น ผมสั่งมา
ใช่มุงหลังคาจะไม่ถึงสองชั่วโมง
สี่
สองชั่วโมงมั้ง
มาจากที่
ไม่ถึงหรอกครับ เอฟ ซี
เทฟุตบาทเนาะ ฟุตบาทรอบๆนี้เราจะเอากว้างแค่สามสิบเซน
นี่หลังคา นี่สกรู
สี่รอบบ้าน ที่เหลือเราก็เทหน้าบ้านสี่เนาะ
ที่เขาลงให้ อืม
ฝาเซล่าเนี่ยมันใช้เป็น ห้าห้า
ตัวนี้จะเป็น สังกะสีฝา ที่จะไม่แอมด้านฝาครับ ลอนเล็กครับ เอฟ ซี เป็นสีเขียวแก่ เอาลงแล้วครับ นี่ พวกพี่เขาแข็งแรงเนาะ ถ้าจับไม่ดีนะครับ เอฟ ซี ดวนบาดดวน แน่นอนครับมือ เจ็บ
ก็ ข้าวเนาะดี
อืม
บ้านหลังนี้นะ งบไม่ถึงห้าหมื่นแน่นอน ไม่ถึงห้าหมื่นนะฮะ คร่าวๆนะครับคุณจี
อยู่ประมาณสัก เสร็จแล้วครับลงทีนี้ ดูตัวบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เอาของลงเสร็จแล้วครับ
ลุงนี่ไปจับดูสิ <laughs> ร้อนไหม
โอ้ยกำลังครับกำลังร้อน
กำลังร้อนเนาะ
อืม
นี่
ตอนเอาใส่รถมามันลมมันพัดมันจะเย็น ทีนี้เราเอาลงแล้วมันจะร้อนนะ
โอ้บาดมือนี่
ใช่ จับไม่ดีระวังนะ เกาะเร็วยัง ไว้ดี
ยิงฝา ไม้ฝาโซล่า
ฝาโซล่าสกรู สกรูยิงฝาโซล่าเอา
ห้าสามสิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดโอเคตับ
แล้วฝายิง
มันมันตับละห้าตับละห้า
ฝายิงน็อตสกรูยิงนั่นนี่แหละ
ยิงอยู่นู่น
ยิงตรงนี้
ที่รถด้านในนู่น
โอ้
เราซื้อเมื่อวานนี้เด้
อืมอืม
โอ้พี่น้อง ตรงเป๊ะเลยนะ
ใคร
เอฟ ซี ดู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 เป็นยังไงครับ ระดับมันมาตรฐานนะ เอฟ ซี นี่ครับโยกเยกโยกเยกนะฮะ
โอ้ สังกะสีหลอนเล็กเนี่ย ดูเอาสีนี้ก็สวยเนาะ
อืม นี่
เอาสีนี้ก็สวย
สีสีเขียวนะ เอฟ ซี
สีเขียว
<laughs> สีเขียวเหนียวซับนะฮะ
ดูสวยแล้วครับ เอฟ ซี
ก็ พรุ่งนี้
อยากเข้าร่มแล้วครับ เอฟ ซี
เราจะ เยี่ยมก่อน
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ
เทพื้นนะฮะ